โอเคนะครับ ก็อยู่กับผม Mak GamerTH นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นกับเพื่อนนะครับ เล่นกับเพื่อนแบบไหนก็คืออยู่ฝั่งเดียวกับเพื่อนนะครับแล้วก็ช่วยกันยิงอีกฝั่งนะครับเขาเรียกว่าปั๊มไก่นะครับเอาง่ายๆ
ไหนมึงอ่ะ
ใครรักกูพ่อแม่งตายสัส
ไหนมึงอ่ะ
กูอยู่ฝั่ง
มึงตายเหรอ
ไอ้เหี้ยผมกากเลยนะครับท่านผู้ชม EP นี้ โอ้แม่งไม่มีใครฆ่าได้สักตัว โอ้ย ใช้ทำไมก็ได้ไว้สัตว์ กูมีบาเลตแล้วนะเว้ยบอล
อืม
ท่านผู้ชมได้เห็นสีไม้ลายมือของผมไปแล้ว มันเป็นยังไงครับ ถ้าผมเงียบขออภัยด้วยจริงๆ โอ้ยหัวแตกไอ้บอลไม่ช่วยกูเลยเหรอเอาแต่แอบอยู่ในฐานมึงอย่ากากดีสัตว์ท่านผู้ชมดูนะครับคุณบอลแม่งเอาอยู่แต่ในฐานแทนที่มึงจะมาช่วยกูแล้วพวกเราจะได้ชนะนะโอ้โหมึงเสือกมาอยู่ในฐานมึงโง่หรือ มึงแกล้งโง่เนี่ยสัตว์
ปุ๋ยมึงระวังหลังกูเดี๋ยวกูเลย ไอ้สัตว์กูเลยเดี่ยวคนเดียวไอ้สัตว์
ตายแล้วนะครับท่านผู้ชม เน็ตตอนนี้ก็ไม่ค่อยจะดีนะ อยู่ไหนวะอยู่ไหนอยู่ไหน
เออไปเลย อาจจะเป็นรถก็ได้
เฮ้ยกูกำลังเจอมันกำลังหนีเว้ยไอ้บอลมันกำลังหนีมึงโอ้โห
มันตายแล้วเอ้ยกูตาม จับนี่ไว้ก่อน
ได้ท่านผู้ชมนะครับผมได้เลยนะเว้ย ได้เป็นหนึ่ง จัดเลยนะครับจังหวะนี้
เออแค่นั้นแหละ ก็นี่แหละ
โอ้โหแม่งโหดเกินว่ะไอ้บอลมึงอย่ามุดแต่อยู่ในฐานมึงบุกดิมึงโชว์กากทำไมอยู่คนสุดท้ายก็ไม่ใช่ว่าจะโหดนะเว้ยมึงดูกูอันดับหนึ่งแต่ดูมึงอันดับสามไอ้สัตว์แทนที่มึงจะบุกให้โหดนะครับท่านผู้ชมดูเพื่อนผมมันเล่นแม่งเล่นกันรัวชิบหายเลย
มึงให้กูคุยก็ไม่ล่ะให้กูก็ไหลสัตว์พูดอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยปากหมาหมา
ถ้าให้ได้กูให้ไปแล้วเพราะมึงกากไอ้สัตว์
ไอ้มันไอ้ตรงนั้นอะที่ปุ่มใหญ่ๆตรงไป
กูซัดแม่งหมดเลยมึงดูดิเหี้ยรำคาญแม่งโมโหมึงซัดแม่งหมดเกลี้ยงเลย1-1แล้วสินะ
เฮ้ยกูนอนให้กูเสียอะไรเนี่ยข้าว
ชนะเว้ยชนะ ชนะเล่าเว้ย ตาย
มันไม่ทำเหี้ยอะไรเลยตายแล้ว
โหดไงกูโหดกูโหด มึงต้องเข้าใจนะเว้ยว่ากูโหด โอ้โหบอลมึงคิดจะช่วยกูไหมสัตว์ถามจริงท่านผู้ชมถ้าผมเงียบขออภัยด้วยแม่งหัวร้อนจริงคุณบอลแม่งไอสัตว์เป็นพวกเดียวกันนะแท้แต่แม่งไม่ช่วยกูถ้ามึงช่วยกูลุมนะโอ้ ชนะตั้งแต่ตาแรกๆไอสัตว์ กูเป็นคนฝ่ายสูงเว้ยเฮียกูยิงแต่หัวไอสัตว์ แต่ไม่โดนว่ะเฮีย ไฟสูงแม่งกลายเป็นไฟต่ำ นะครับจังหวะนี้ เฮ้ยคนละสี ไม่แพ้ไอสัตว์ เอานี้กูจะไม่ยอมนะท่านผู้ชม ปืนนี้ที่ผมใช้อยู่ก็เป็นปืนที่ดีเลยนะครับ
ตายแล้วไอ้เหี้ย
โหดแล้วครับโหดเลย เฮียท่านผู้ชมนะครับ รู้ฤทธิ์แล้วรู้ฤทธิ์แล้ว ถ้าผมเงียบก็ขออภัยด้วยจริงๆในคลิปนี้ เฮีย มันอะไรจะมา มาแบบเฟี้ยวๆกระเจียวเรืองแสง ไอบอลมึงไม่คิดจะช่วยกูฝั่งมันจะชนะแล้วนะ เดี๋ยวเพื่อนเฮียนะครับท่านผู้ชมดูให้ดีเพื่อนเฮียมันจะเป็นอย่างนี้มีอะไรช่วยกันไม่ได้นะครับ โอ้โหแพ้อีกแล้วครับไอ้เฮียไอ้บอลมึงอากากมึงอย่าเป็นตัวแจกให้มันเดสัตว์ โอ้โหมึงอาจจะแจกให้เขามึงแจกเลยให้เขาฝั่งเราก็ชนะไอ้ฝั่งเขาก็ชนะเราก็แพ้สัตว์ มึงเล่นดีๆดิเฮีย
ไม่กูอ่ะน่ากินข้าวอยู่
อันนี้มัน cast เกมมึงอย่าเอาเรื่องอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องกับการ cast เกมมันคนละเรื่องกันนะเว้ย จะ cast ก็คือ cast ไม่ใช่มึงทำอย่างนี้มึงรู้ไหมมันทุเรศแค่ไหนสัตว์ อ่ะนะครับ EP นี้ก็กากๆไปนะครับก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้กับไอเด็กชายคุณบอลเหี้ยๆนะครับที่แม่งไม่ช่วยอะไรผมเลยเพื่อนเหี้ยอะไรไม่รู้แม่งไม่ช่วยเหี้ยอะไรกูเลยนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับก็บ๊ายบายนะครับ